ตลาดเลียบทางรถไฟ
มาซื้ออะไรกันเนี่ยแม่ลูกคนนี้
เขามีงานไหมเอ้ยวินเอาอันนี้มาเปล่า โบชัวเนี่ยงาน เนี่ย Family Festival เนี่ย
วันนี้เหรอ
ใช่
น้องวินรู้ได้ไงลูก
สิบถึงสิบเอ็ดอ่ะ หนึ่งทุ่มอ่ะ ครูบอกใช่ไหม ตอนนี้ก็เดินหาของกินกันก่อนนะคะ ตลาดเลียบรถไฟเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ของกินเยอะมากเลยนะคะ พากันเดินเลาะไปเรื่อยๆแต่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร เดินดูของกินก่อนสองข้างทางเต็มไปหมดเลยค่ะเลือกไม่ถูกเลย ถามมาวินก็ไม่รู้จะกินอะไร ชวนแม่เดินบอกว่าเดินให้รอบก่อนแล้วค่อยเลือก เดินกันไปเถอะ ตัดสินใจอยู่จะกินอะไร เดินก่อน อันนี้ก็ไม่เอา เดินต่อไปคนเยอะมากเลยค่ะ ตอนเย็นๆของกินเยอะมากค่ะ หาอะไรกินก่อนเดี๋ยวพอดีมันมีงานนะคะเป็นงาน Family Festival ที่มาจัดกิจกรรมเพื่อเด็กๆมีบ้านลมด้วยมาวินบอกว่าอยากเล่นบ้านลมแต่ว่าไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า หาของกินก่อนค่ะตอนนี้หิวมาก เดินจะสุดซอยแล้วลูก ยังไม่ได้อะไรเลย ของกินก็เยอะนะฮะ เลือกไม่ถูกเลย อ่ะเดินสุดซอยแล้วนะ อ่ะเลี้ยวอีกซอยหนึ่ง นี่ก็ยังไม่ได้ อ่ะเดินต่อไป แม่เริ่มเมื่อยแล้วนะ อ้วนเอ้ย บอกจะกินข้าวเหนียวเนื้อเค็มอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ร้าน อ่ะคนก็เยอะเกือบชน เจอยังลูก อ่าแม่เห็นละร้านเนื้อเค็ม เจอสักที นี่แหละ ที่เราต้องการ เนื้อเค็มค่ะอร่อยอร่อยกินกับข้าวเหนียว แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ อ่ะเลือกเองเลยครับ พอแล้วแค่นี้แหละ อย่ากินเยอะลูกต้องซื้อข้าวเหนียวเยอะๆ ข้าวเหนียวอย่างต่ำสามห่อ เนื้อขีดเดียวพอ งบน้อยค่ะ ต้องหาเงินจาก YouTube ก่อน เดี๋ยวแม่จะซื้อให้กินเยอะๆ ตอนนี้กำลัง เริ่มต้น ขอแรงสนับสนุนจากทุกๆคนด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็ กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ แม่ก็พูดไม่ค่อยเป็น อ่ะข้าวเหนียวกี่ห่อลูก โอ้เขาบอกเอาสี่ห่อแม่บอกเอาสามก็พอลูก กินไม่หมด เรามันพันข้าวเหนียวจริงๆ ไปได้แล้วข้าวเหนียวเนื้อเดินต่อ ดูอะไรอีก กินอะไรดี เขาบอกอยากกินต้มโค้ง แต่ว่ารู้สึกจะไม่มีแล้วล่ะเลิกไปแล้วล่ะ เมื่อก่อนเคยมีอยู่ ของกินเยอะค่ะทั้งขนมของหวานอาหารคาวหวาน แล้วแต่ชอบเลยค่ะลูกชิ้นฮอทดอก กับข้าวก็มีค่ะ ที่ทำสำเร็จแล้วหรือว่าเป็นวัตถุดิบเอาไปทำอาหารก็เยอะอยู่ ทุเรียนก็มี อ่ะ ซื้ออะไรเนี่ยอ๋อกินแมลงทอด ลูกชาย กินแต่แม่ไม่ชอบกิน กินกับข้าวเหนียวด้วยนะเนี่ย มันก็จะมีรสชาติมันๆ
ครับ
เห็นเขาบอกกันนะคะ สามสิบบาท ได้เยอะอยู่อ่ะไป คุยกับแม่ค้า ไปค่ะซื้ออะไรต่อ ครบทุกซอยหรือยังเนี่ยมาวิน ตอนเย็นๆคนเยอะเหมือนกันนะคะตลาด มีแบบว่ามานั่งทานกันด้วย มีที่นั่งกินข้าวอะไรกันด้วยค่ะ อ่ะซื้อน้ำก่อน สั่งน้ำอะไรนะ อัญชันมะนาว มาวินชอบกิน อัญชันมะนาว โอ้ คุณครูเคยมาขายให้ที่โรงเรียน อัญชันมะนาว เขาก็เลยติดใจ เขาเลย เออ เห็นก็เลยซื้อกิน สิบบาท เออ ถูกดี ซื้อผัดกะเพราให้พ่อก่อน พ่อชอบกินผัดกะเพราเครื่องใน ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ห่อละสามสิบห้าบาท ห่อใหญ่อยู่นะคะ อ่า ได้แล้วกับข้าวพ่อ เดินต่อ ซื้ออะไรกันอีก หาผลไม้กิน สักหน่อย ชวนคุยตลอดเลยอ้วนน่ะ หามังคุดก่อน แม่อยากกินมังคุด มีไหม นี่ไง เจอแล้วมังคุด โลละสี่สิบ แต่ลูกเล็ก เลือกเป็นไหมเนี่ย บอกให้เอาลูกนิ่มๆ อ่ะ มัวแต่กิน ช่วยแม่เลือกหน่อย อ่ะ กดลูกนิ่มๆนะลูก อ่ะ ช่วยกันเลือก โอเค อันนี้เป็นภาพงานส่วนหนึ่งนะคะ ที่เขาจัดกิจกรรมเพื่อเด็กๆ ให้เด็กๆเข้าร่วมกิจกรรม เหมือนเป็นงาน Family Festival อะค่ะ มีให้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม แล้วเหมือนจะมีเล่นเกมด้วย แล้วก็จับของรางวัล แต่ว่ามาวินน่าจะไม่ได้เข้าร่วมเพราะว่าเหมือนที่นั่งจะเต็มแล้วอะค่ะ เพราะว่าเราไปช้า ก็เลยได้แต่ยืนดู คนก็เยอะอยู่ น่าสนุกเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่เสียดายที่ว่าเราลงทะเบียนไม่ทัน ตอนแรกตั้งใจจะมาร่วมกิจกรรมมาวินอยากได้ทีวี เขามีแจกทีวีแล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็ของรางวัลเยอะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ นะคะ ที่ตั้งโชว์อยู่เนี่ย รางวัล เขาจะ น่าจะเป็นการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ด้วยนะมั้งคะเนี่ย เท่าที่ฟังดูนะคะ เด็กๆชอบเลยค่ะ สนุกสนานกัน ยืนดูเขาเล่นกันไปก่อนนะคะ แต่ก็เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะ เราได้ของกินละ เดี๋ยวยืนดูสักแป๊บก็จะไปนั่งกินข้าวกันก่อน
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
โอเค อ๋อ เดี๋ยวลืมซื้อกับข้าวไว้กินพรุ่งนี้ แล้วก็มาแวะซื้อพะโล้ค่ะ หมูพะโล้ใส่ไข่ นี่กินตอนเช้า มาวินกินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียน แม่จะต้องจะได้ไม่ต้องตื่นมาทำกับข้าว ซื้อไปไว้เลย โอเค ได้แล้วกับข้าวเช้า ยัง ยังไม่หมด ซื้ออะไรกันอีก อ๋อ ขนม โตเกียวกรอบ อร่อยดีนะคะ ขนมชอบกิน จะหอมเนย อ่ะ มาต่อเลยไอติมอีกค่ะ กินไอติมกันอีก ไอติมไผ่ทอง สั่งไอติมสตรอเบอรี่ มาวินชอบกินสตรอเบอรี่ ไอติมใส่โคนนะคะ คนละสิบบาท ซื้อไอติมเสร็จก็จะไปนั่งกินข้าวกันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ให้น้องมาวินหน่อยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพิ่งเริ่มหัดทำ อาจจะยังไม่คล่อง แต่ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆอะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมไอติม อร่อยไหมลูก
ฮะ